สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตรียมลาวงการจริงหรอ นางเอกดังพูดแล้ว หลังถูกตั้งข้อสงสัยเตรียมลาวงการบันเทิง เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่โด่งดังและเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเด็กๆสำหรับเชียร์ฑิฆัมพร ฤทธาภินันท์ไม่ว่าจะเรื่องงานก็รุ่ง เรื่องความรักก็แฮปปี้มากชีวิตดีดีจริงๆค่ะ ล่าสุดในรายการคุยแซบโชว์เชียร์ได้เปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นที่เธอนั้นกำลังจะอำลาวงการบันเทิง ซึ่งเชียร์บอกว่าตัวเองนั้นอาจจะห่างๆในเรื่องการแสดงละครเพราะตอนนี้อยากที่จะทุ่มเทเวลาในเรื่องการทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งกำลังไปได้สวย แต่ก็ยังรักเรื่องการแสดงอยู่ สำหรับเชียร์ได้เข้าวงการผ่านเวทีการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสอง หมายเลข ยี่สิบสาม เป็นจุดเริ่มต้นให้เธอลงประกวด จนได้รับตำแหน่งชนะเลิศจากเวทีประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสอง และเข้ามาในวงการบันเทิงของไทยอย่างเต็มตัว หลังจากนั้นก็มีผลงานละคร งานพิธีกรออกมาสม่ำเสมอ ผลงานที่โดดเด่นคือเบญจา คีตาความรัก อุ่นไอรัก คมแฝก รุกคาด เคยเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระและยังทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ